สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโรงเรียนสอนดนตรี ในจังหวัดอุบลกันนะครับ ว่า มีที่ไหนบ้าง นะครับ มาเริ่มกันเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ที่แรกเนี่ย โรงเรียนสอนดนตรีบ้านพี่หนุ่ม โรงเรียนสอนดนตรีบ้านพี่หนุ่มเนี่ยอยู่อำเภอวารินนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในเขตเมืองของวารินนั่นแหละ นะครับ คนสอนในโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะจบดุริยางค์ทหารบกมานะครับ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเกิดส่ง ถ้ามีเป้าหมายนะว่า อยากให้ลูกสอบติดดุริยางค์ทหารบกเนี่ยครูเขาติวให้ได้อยู่แล้ว เขาผ่านมาแล้วจนเขาสามารถติดดุริยางค์ทหารบกได้นะ สำหรับสายดุริยางค์เลยไอ้เครื่องเป่าทรอมโบนแซกโซโฟน ไปหาเลย บ้านพี่หนุ่ม search ดูใน Google ก็ได้เดี๋ยวเจอเบอร์โทร นะครับ อีกที่หนึ่งเนี่ย ของอุบลนะ โรงเรียนดนตรีสยามกลการ จริงๆก็สอนทุกอย่างแหละ แต่หลักสูตรเด็ดของเขาเลยคือ JMC สอนเด็กประมาณสัก3 ขวบครึ่งถึง4 ขวบไม่เกิน5 ขวบประมาณนี้ จะมีหลักสูตรต่อเนื่องเลยนะ JXC อีก2 ปี JMC 2 ปี คือใครเข้าไปเรียนตอน4 ขวบอะ เรียน2คอร์สนี้ต่อเนื่องนะ8 ปีอยู่ป.2 แล้ว ผมบอกเลยคอร์สนี้เขาดีจริงคือตัวผมเองเนี่ยเคยสอนที่ สยามกลการมาก่อนนะแต่ไม่ใช่เปียโนนะสอนอิเล็กโทนแล้วก็ไม่เคยสอน JMC แต่ด้วยความใกล้ชิดเคยดูเคยเห็นเด็กพวกนี้จะ หูจะดี เกือบจะ บางคนถึงกับ perfect pitch น่ะก็คือ ฟังออกเลยว่าโน้ตตัวไหนเป็นโน้ตตัวอะไรอ่ะร้องได้ถูกต้องตามคีย์ทั้งที่ฟังอย่างเดียวนะไม่ต้องใช้กีตาร์มือถือ หรือเปียโนเครื่องดนตรีอะไรมาเทียบเสียงให้ว่าตัวอะไรนะ อ่านโน้ตก็แม่น จบ2หลักสูตรเนี้ยไปต่อ เปียโนยังสบายเลยการอ่านโน้ตคล่องหูดี หรืออยากไปเรียนไวโอลินต่อก็ได้ที่สยามกลการ search ดูใน Google นะครับมี อีกที่หนึ่งโรงเรียนดนตรีคีรีบูนเนี่ย ผมสังเกตดูเนี่ยผมไม่เคยสอนที่นี่นะ แต่ที่สังเกตดูคือเขาจะเน้นไปที่ไวโอลิน ซะมากกว่าแต่ก็มีสอนทุกอย่างนั่นแหละมีกลองมีคีย์บอร์ดมีอะไร แต่คีรีบูนเนี่ยเขาจะมีอีกส่วนหนึ่งคือสอนพิเศษเสาร์อาทิตย์แล้วนั่นใช่ไหม วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะมีอีกลักษณะหนึ่งเป็นสูตรเป็นหลักสูตรที่เขาเขียนขึ้นมาเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะผมไม่รู้เขาเรียกอะไรที่โรงเรียนจะจ้างครูพิเศษภายนอกน่ะมาสอนวิชาเฉพาะเช่นอังกฤษหรือดนตรี ครูคนหนึ่งสอน ก็เหมือนเป็นครูในนั้นคนหนึ่งแต่เป็นครูภายนอกที่จ้างมาพิเศษน่ะสอนดนตรี จันทร์ถึงศุกร์แก ที่อุบลถ้าจำไม่ผิดนะดิวไว้กับ โรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์น่ะก็จะเปิดสอน วิชาต่างๆนะครับ คีรีบูนนะ ถ้าไม่มีเบอร์โทร search หา Google เหมือนเดิมเลยครับ จินตะดนตรีนี่ ผมเคยสอนที่นั่น เคยสอนที่จินตะดนตรีอุบล ผมไปสอนเปียโนคีย์บอร์ดไวโอลิน เน้นที่ราคาย่อมเยานะครับ ราคาย่อมเยาดี แต่ราคาตอนนี้ไม่รู้มันขึ้นลงไปขนาดไหนแล้ว อยู่ชั้น 4 สุนีทาวเวอร์ ศูนย์การเรียนรู้นะครับ แล้วอีกที่หนึ่งเป็นเครือจริงๆก็เป็นสยามกลการสาขา2ของ อุบลนี่แหละ แต่ว่าใช้อีกชื่อหนึ่ง ใช้ชื่อเดิมของสยามกลการน่ะก็คือยามาฮ่า search ดูก็จะเจออยู่สี่แยกดงอูพึ่ง นะครับ แต่ผมเพิ่งโทรคือตอนนี้เส้นนั้นน่ะเขาทำถนนหนทางกันอยู่มันเข้ายาก เด็กนักเรียนเขามาจะ เขาเลยจัดการให้มาย้ายเข้ามาที่สยามกลการในตัวเมืองน่ะ ครับครับ เพื่อโทรติดต่อก็ค้นหาเอานะครับ จินตะดนตรีเนี่ย ก็เน้นเรื่องราคาที่ย่อมเยา เอื้อมถึงได้ มีหลากหลายวิชา มีเครื่องดนตรีขายด้วยนะ หลายแบรนด์ ก็เน้นราคาไม่สูงมากของเครื่องดนตรีนะครับ คราวนี้มาพูดถึงฝั่งสยามกลการอีกทีหนึ่งกับยามาฮ่าเนี่ย เขามีเครื่องดนตรีของแบรนด์เขาขายนะ ขายไปซื้อโดยตรงนี้ได้ราคาส่วนลดพิเศษเลยนะครับ บางทีไปซื้อเครื่องดนตรีเนี่ย แถมคอร์สเรียนด้วยนะ ครับ แต่ โดย เช่นเปียโนหลังหนึ่งเนี่ย200,000อย่างเงี้ยได้เรียนกัน6 เดือนปีหนึ่งเลยนะบางที ครับ ต่อไปคราวนี้จะมาอธิบายหลักสูตรเด็ดของเอ๊ะผมพูดไปแล้วหรือยังเรื่อง JMC ไม่เป็นไร พูดไปแล้ว นะครับ ส่วน จะมีรายเล็กๆอีก นิดหน่อยที่เปิดห้อง ซ้อมดนตรีและรับสอน ซึ่งมันก็เจอได้โดยทั่วไปถ้าเป็น ห้องซ้อมดนตรีนั่นจะมีครูจรมาสอนให้ คือจรในที่นี้หมายว่า ห้องซ้อมถ้าเกิดมีใครอยากเรียนก็จะโทรเรียกกันมาพักพวกนักดนตรีด้วยกัน ถ้าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น ประเภทร้านขายเครื่องดนตรีน่ะ ที่รับสอนดนตรีด้วย อยู่เส้นเบนเนี่ยผมเห็นอยู่ร้านหนึ่งขายเครื่องดนตรี เปิดสอน แต่ไม่รู้สอนกี่วิชานะ นึกไม่ออกแล้วคงจะมีแค่นี้แหละครับ โรงเรียนดนตรีโรงเรียนสอนดนตรีในอุบล นอกนั้นก็จะอาจจะเป็นครู ที่จบเอกดนตรีมาไปสอนตามโรงเรียน มัธยมประถมต่างๆแล้วรับสอนเองข้างนอกอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีบ้างประปราย อันนี้ผมไม่มีข้อมูลเลย ว่าอาจารย์ท่านใดรับทำบ้างรับสอนนอกสถานที่ไหมหรือยังไงผม ไม่รู้จักกว้างขวางขนาดนั้น เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับการแนะนำโรงเรียนสอนดนตรีในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สวัสดีครับ